โอเคนะ ติกะใช่ไหมติกะนะ ที่เรียนทุกวันนี้มาติกะเดียว คือหนังสือหลักสูตรเราเนี่ยต้นๆเนี่ยเรายังไม่ได้อธิบายนะ ก็มีพวกนี้อยู่เดี๋ยวเรา เรียนไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะไปตามเจาะทีหลัง มันปัฏฐาน6หมวดอ่ะ <coughs> อ้าว ติกะมาติกาใช่ไหม
ค่ะ
มี22ติกะ
ค่ะ
แต่หลักสูตรเราเล่มนี้นะก็ใช้ติกะเดียว แบบย่อๆเรียนสรุปเอาหัวมาแสดงนะ ติกะที่1นี่ก็เอาชื่ออันแรกมาตั้งเป็นชื่อติกะใช่ไหม
ค่ะ
กุศลติกะกุศลไงใช่ไหม
ค่ะ
กุศลติกะ ติกะไอ้คำว่าติกะนี่คือ3นะ
ค่ะ
ติ3ใช่ไหม
ค่ะ
ก็มี3บทใช่ไหมปฐมบททุติยบทตติยบทใช่
ค่ะ
ค่ะ
ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
กุศลธรรมาต้องแปลไหมเนี่ย ถ้าเราคงไม่ต้องแปลแล้วมั้ง
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิตเป็นแต่สภาวะที่สัตว์
แต่
ทำทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิตใช่ไหมเป็นแต่สภาวะ
เป็นแต่สภาวะ
นั่นแหละ
ที่ชื่อว่า
โอเคละก็ไม่ต้องท่องก็รู้แล้วนะผ่านเลยนะไม่ท่องนะ ก็รู้แล้ว ก็เรียนมาแล้วนี่3บทใช่ไหม
ค่ะ
พอ
ไม่ใช่
เนี่ยเรียนติกานี้แหละ
พระอาจารย์คะคำว่าสภาคาแปลว่าอะไรคะ สภาคา
สภาคะ
ฮะ
สภา
ตัวสภาคะ
สภาคะ
สภาคะอยู่ไหน
มันไม่ได้อยู่ในนี้พอดีมีคำว่าสภาวะก็เลยนึกถึงคำนั้นขึ้นมา
อ๋อในเรื่องของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สภาคะนี่ ยังเรียนไม่ถึงนะ <laughs> คือเขากำลังจะพูดถึง
แปลหมายถึงแปลคำแปลพอ
ถ้าโยมจะดูใช่ไหมหนังสือหลักสูตรเรามีใช่ไหมเปิด461อ่ะ
เออไปอ่านเอา
จำได้ยังไงอะ
อ๋อมันดูทุกวันก็ดูบ่อยไง
461
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ใช่ไหม 460ไหม
พระอาจารย์เหมือน Encyclopedia
ใช่
ขอโทษ460อ่าน
ข
เดี๋ยวเรียนไปสักระยะหนึ่ง
สภาเหมือนประชุมสภา
แต่ว่าสภาคะใช่ไหม เนี่ย
การนำปัจจัยที่เข้ากันมีอำนาจเสมอกันมาแสดงคู่กับ
ที่บอกหน้าผิดนะ อยู่ 460
เป๊ะเลยค่ะ
เดี๋ยวเรียนก่อน
โอเคค่ะพระอาจารย์ ต่อค่ะ
สภาคะนี่ก็จะพูดถึงปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่ประธานอ่ะแต่พระมาแสดงคู่กับประธานได้
อ่า
มาอยู่ในเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้แหละปัญหาวรวิภังค์นี่แหละมาอยู่เรื่องสุดท้ายเลยอ่ะ
ค่ะ
เป็นเนื้อย่อยของเขาอ่ะ
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
พอนะอันนี้เปิดให้ดูนะว่าเราติกานี้นะติกานี้นะมาไปเลย
ค่ะ
วันนี้จะเดินเรื่องให้มันครบเรื่องนี้ไปอ่ะวันนี้ ให้เวลาที่เหลืออยู่ของทันนะ
ค่ะ จ้ะ
ท่านค่ะพระอาจารย์คะวันนี้อาจารย์กอบการไม่ได้มาสอนนะคะวันนี้ที่
คือ วันนี้มาไหม
ไม่มาค่ะ
ไม่เห็นเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ไม่เห็นคือคุยกับอาจารย์แล้ว
อ๋อ คุยกับอาจารย์แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วกี่วันที่ไม่มา
2 วันค่ะ
วันนี้กับพรุ่งนี้
วันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ค่ะ
งั้นเรายืดเวลาได้ไหม
ได้ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ
ได้ไหมถ้าเอาเขาคงไม่ยืดมากนะโยมจะสะดวกกี่โมงอะ สะดวกถึงกี่โมง4 โมงนะ
4 โมง4 โมงค่ะได้
เอาได้ ก็ดีมากนะเพราะวันนี้มันเรื่องมันยาวหน่อย
ก็เห็นอาจารย์เร่งอยู่ก็เลย
คือเปล่า